ใหญ่ลงพื้นที่อุทยานเบญจศิรินะคะที่ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทใจกลางกรุงเทพมหานครเพื่อมาดูบ่อน้ําที่อยู่กลางอุทยานแห่งนี้ค่ะเพราะว่าบ่อน้ําที่นี่นะคะมีรายงานเข้ามาว่ามีเต่าอยู่จํานวนมากแต่ว่าปัจจุบันเต่าเริ่มล้มตายและเมื่อทีมข่าวได้ลงพื้นที่สํารวจค่ะพราว่าเต่าหลายตัวในบ่อแห่งนี้นะคะมีตะไคร่เกาะเต็มกระดองและพบว่าสภาพที่นี่นะคะไม่เหมาะสมกับความเป็นอยู่ของเต่าเพราะว่ากลางบึงไม่มีที่ขึ้นมาของเต่าให้เต่าขึ้นมาตากแดดได้เลยค่ะซึ่งสัตวแพทย์เองก็บอกว่า สภาพลักษณะนี้นะคะไม่เหมาะกับความเป็นอยู่ของเต่าค่ะภาพที่ถูกแชร์ในเฟซบุ๊กเมื่อวันที่26กุมภาพ,พันธ์ว่าเต่าสวนเบนจะสิริสภาพกำลังจะตายป่วยเป็นโรคหลายสิบตัวเต่าลอยคออยู่ในน้ำสภาพกระดองมีแต่ตะไคร่น้ำสีเขียวเกาะ เต่าหลายตัวพยายามปีนขึ้นขอบบ่อแต่ก็ปีนไม่ได้ทำให้ทีมข่าวให้เช้าข่าวใหญ่ตามประเด็นเรื่องนี้ต่อเพื่อหาความจริงจึงพบว่าสภาพเต่าในสวนเบญจิริเป็นเช่นนั้นจริงเมื่อเดินดูขอบบ่อจะพบเต่าหลายตัวว่ายน้ําเข้าหาคนเพื่อขออาหารแต่ละตัวกระดองจะสกระปรกขณะที่ทีมข่าวพบว่าเต่าต,ตัวนี้กําลังพยายามปีนขึ้นมาพึ่งแดดแต่เมื่อดูจากภาพก็เป็นอย่างที่เห็น เต่าน้อยตัวนี้พยายามสุดแรงของกำลังขาที่มีแต่สุดท้ายก็สู้ความสูงของขอบปูนไม่ไหวและร่วงตกน้ำในที่สุดทีมข่าวจึงมุ่งหน้าหาคำตอบจากสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเตา่าตัวสวนแห่งนี้เหมาะสมหรือไม่กับสภาพความเป็นอยู่ของเตา่าล้วสภาพกระดองเต่าที่เห็นทุกตัวเลยค่ะมันจะมีตะไคร่น้ำสีเขียวที่เกาะอยู่หนามากอันนี้มันฟองอะไรคะอันนี้เป็นฟองว่าไม่ได้ตัดแดดค่ะ คือคือสัตว์ที่พอตักแดดปัป ى, ๊บเนี่ยเขาจะเอาพวกตะไคร่พวกนี้ออกแล้วก็มีพวกปลิงนะคะหรือพ่าพวกพยาธิต่างๆที่อยู่ภายนอกเนี่ยพอตักแดดเขาจะยืดคอยืดขาออกมาแล้วก็จะทําให้พวกพยาธิเหล่านี้หลุดออกไปด้วยแล้วก็ตะพุง่งตะไคร่หลุดด้วยค่ะอย่างนี้การที่มันมีตะไคร่เกาะอยู่ตามหลังเยอะมีพยาธิมีปลิงมันทําให้เกิดเป็นโรคได้ไหมคือเขาเนี่ยก็คือสัตว์ก็แสดงว่าสัตว์เนี่ยจะอ่อนแอมากแล้วเมื่อสัตว์อ่อนแอมากเนี่ยก็จะมีโรคอื่นๆเกัดมาถ้าถ้าเราไปดูเนี่ยจะเห็นมีต่าบางตัวในที่ลอยน้้ําแลวก็ไม่ จะว่ายลงไปได้นะคะจํานวนมากอันนี้เนี่ยก็คือเต่าที่ปอดอักเสบนะคะมีสภาพของปอดที่ที่ที่ใช้ไม่ได้ละจึงไม่สามารถจะเอาอากาศออกจากปอดได้เพื่อจะดำน้ำําก็เหมือนมีลูกโป่องอยู่ในตัวแล้วยิ่งยิ่งเปหนี้ก็ยิ่งเครียดก็แสดงว่าอาจจะมีการติดเชื้อหรือว่ามีภาวะต,าต่างๆในตัวเกิดขึ้น สิ่งที่ทีมข่าวพบเห็นคือเต่าส่วนใหญ่ในสวนมักลอยน้ำตัวเอียงทรงตัวลำบากบางตัวกระดองโผล่เหนือน้ำแบบเต่าตัวนี้ตะใคร่เกาะจนขอบกระดองเปื่อยขาหลังขยับไม่ค่อยได้และเต่าในสวนเบนจิริมีลักษณะเช่นนี้จำนวนมากเมื่อเดินดูบอ่อฟังติดกับห้างเอ็มพเรียมจะพบเต่าป่วยหลายสิบตัวมารวมตัวกันอยู่ฝั่งนี้ อย่างเต่าที่เห็นที่จมตัวลงไม่ได้<ะ>อน,นั้นนะคะก็เป็นเต่านาเต่านาเนี่ยก็มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่เป็นพิเศษก็คือภาษาอังกฤษชื่อว่า snail eating turtle <S <S เขาจะกินเขาจะกินเฉพาะพวกหอยนะคะ,ะแล้วพวกนี้คือถ้าไม่ได้หอยก็คือตายกินเฉพาะหอยอย่างเดี<อ>ยวคือเขาอาจจะกินมแมลงกินอะไรบ้างนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วอาหารก็คือ,คอหอยเป็นรักษังหอยขมสําหรับตัวตัวหมอเองเนี่ยปกติเนี่ย ถ้าใครมาถามว่าจะไปปล่อยเต่าจะทํำยังไงเนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้เราก็จะบอกเลยบอกว่าถ้าคุณคิดจะปล่อยเต่านานเนี่ยช่วยปล่อยหอยขมไม่ได้ความคืนขมจะได้หายไปแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นคล้ายๆเทคนิคที่เราจะให้สัตว์เนี่ยมีอาหารขอบบอ่อสวนเบญจศรีจากภาพที่เห็นเป็นปูนทั้งหมดไม่มีรอยต่อเนินดินหรือทางลาดที่เต่าจะเดินขึ้นมาได้ส่วนกลางบอ่อเป็นน้ําพุดูจากแวดล้อมของบอ่อจะเห็นว่าไม่มีจุดที่ให้เต่าขึ้นมาตากแดดได้เลย ศัตวาแพทย์บอกว่านี่คือประเด็นสําคัญที่ทําร้ายเต่ามากเพราะเต่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานไม่ใช่สัตว์น้ําเต่าต้องใช้ชีวิตทั้งบนบกและในน้ําและการตักแดกของเต่าคือการสร้างวิตามินอันแรกเลยที่จะทําได้คือทําแพกลางน้ํานะคะ<พ>ทำเป็นแพรกลางน้ําลอยไว้แล้วก็ให้แต่พอย่าสูงเกินไปนะคะเพราะว่าตอนนี้บ่อซีเมนตน์ขอบมันขึ้นไม่ได้อยแล้วจะทาแพรกลางน้ําไว้แล้วก็ทําเป็นทางลาด ลงไปในน้ำนะคะเพื่อให้สัตว์เนี่ยเต่าเนี่ยสามารถที่จะเดินขึ้นมาบนแพรได้แล้วจะเห็นเลยค่ะก็จะออกมา ผึ่งแดดแล้วก็อย่าทําที่เดียวนะคะทำหลายๆแห่งเพื่อที่สัตว์ในเขตต่างๆนี่จะได้ไม่แย่งกันแล้วก็เราก็สามารถขึ้นมาขึ้นมาผึ่งได้เป็นแพรไม้เหรอคะอาจารย์แพอะไรก็ได้ธรรมดาต้นทุนก็ไม่ได้สูงนะคะไม่แพงเลยค่ะไม่ไผ่ก็ได้ค่ะเอามาดกจะเป็นแพรสวยดีออกแล้วก็แล้วก็ทำทางทำให้มันมีทางให้เขาขึ้นได้นิดนึงมันก็เหมือนลูกระนาดเนี่ยพสัตว์ก็จะไม่ลื่นตกลงไป คุณหมออนันทริกายังฝากถึงการปล่อยเต่าว่าคนใจบุญทั้งหลายกำลังฆ่ามันโดยไม่รู้ตัวจากอยากทำบุญต่ออายุยืนนานกลับกลายเป็นการฆ่าสัตว์เพราะปล่อยเต่าผิดที่สวนเบญจศริแม่น้ำคลื่นแรงๆอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาบ่อน้ำในวัดที่แออัดคือสถานที่ที่ผิดทั้งนั้นน้ำที่เหมาะกับเต่าคือน้ำนิ่งๆมีตลิงมีทางลาดให้เต่าเดินและสิ่งสำคัญที่คนไม่เคยรู้ คือการปล่อยเตา่าไม่ใช่การจับตัวเต่าแล้วหย่อนเต่าลงน้ำทันทีให้คิดว่าเต่าคือคนถ้าจับคนหย่อนลงน้ำจะหายใจไม่ทันและสำลักน้ำวิธีที่ถูกคือปล่อยเต่าลงพื้นและให้เต่าตัดสินใจเดินลงน้ำเองส่วนเต่าก็มีหลายชนิดไม่ใช่ทุกชนิดจะสามารถลงน้ำได้เช่นเต่าบกหากปล่อยลงน้ำก็คือการฆ่ามันทั้งเป็นส่วนอาหารที่เต่ากินได้ก็ไม่ใช่ขนมปังหรืออาหารเมร็ด แต่คือสัตว์น้ําหรือพืชที่อยู่ใกล้ๆน้ําปล่อยเต pues, ่าผิดวิธีนี่ก็คือการฆ่าเขาถูกไหมย์ก็เป็นการทําบุญที่กลายเป็นบาปโดยไม่เจตนานะคะจริงๆคนที่ทําบุญเนี่ยเขาเจตนาดีนะคะอยากจะให้สัตว์มีชีวิตต่อไปอยากจะอยากจะให้ได้บุญให้เข้ากับครอบครัวกับตัวเองแต่ด้วยความที่ไม่ไม่เข้าใจถึงธรรมชาติของสัตว์แล้วก็อาจจะไม่มีเวลาพอที่จะมาคิดถึงสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะก็เลยทําให้เขาทาผิดวิธี แต่เจตนาเขาดีค่ะทีมข่าวห้าเช้าข่าวใหญ่กำลังประสานทางกทมให้ช่วยแก้ปัญหาเต่าสนเบนจาเทริให้ช่วยสร้างแพรให้เต่าขึ้นมาตากแดดตามที่คุณหมอแนะนำหรือปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับเต่านำเต่าป่วยไปรักษาโดยทางชมรมรักเต่าก็ยินดีร่วมมือเพื่อให้จุดพักผ่อนของคนกรุงนี้เป็นที่อยู่ของเต่าที่ดีได้ด้วย ทีมขา่าว5่าวเช้าข่าวใหญ่จะตามประเด็นนี้ต่อว่าสภาพความเป็นอยู่ของเต่าสนเนบญจศิรินี้จะดีขึ้นหรือไม่รัาพรนันทพิชาถ่ายภาพวิชาธรวงพันธ์ห้า,าวเช้าข่าวใหญ่รายงานคะ่ะ